สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ <coughs> ตอนนี้ถึงบ้านไผ่แล้วครับ บ้านไผ่จะเดินทางไปบ้านแพงครับ ตอนนี้ขอบคุณโซเฟอร์เฮาล่ำจนเตยล่าเออสัตว์ต่อครับ
สวัสดีครับ
พระเอก พระเอกตันครับ ยาวๆไปครับ
ยาว
สาวเดียว ยันหว่างเลยครับ
จอดที่เดียวครับจอดที่เดียว
ครับ จอดเทื่อเดียวเข้าห้องน้ำ
มันพดเมืองพล
เมืองพ้นครับ ขอบคุณพระเอกตันครับซอยพ่อการใช้ขับรถ ช่วงทั่วกทม สามสี่มือนี่ครับผม ตอนนี้ก็เศร้าๆครับ อากาศเช้าเช้าหกโมงเช้านะครับ ถึงตอนนี้ถึงแยกบ้านไผ่ครับ บ้านไผ่บ้านแฮดบ่ฮะไปนา
บันไผ่แล้วก็บันแหดครับ
อ่าบ้านบ้านแฮดบ้านแพง
บันแหดเป็นท่าพระ
อ๋อ
ก็แยก
บ้านแฮดท่าพระ
เลี้ยวขวาเขา
เลี้ยวขวาเขาบ้านแพงครับพี่น้อง บรรยากาศเมื่อคืน <coughs> อยู่ตลาดโชคอำนวยอาญะครับพี่น้อง งานเมื่อคืนอาญะนะครับ เลยหลังมิก คนแน่นนะครับแน่นอาญะกับลานแตกมืออื่นนะครับส่วนมืออื่นนะครับ ก็จะไปทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงที่ร้อยเอ็ดนะครับ งานที่ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับผมให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ อันนี้ก็มาบอกถึงคลิปนี้นะครับก็มาบอกถึงบรรยากาศนะครับ ในการเดินทางวันนี้เป็นวันเดินทางนะครับ เป็นวันเดินทางของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากที่ทำการแสดงเสร็จเมื่อคืนจากตลาดโชคอำนวยนะครับ สมุทรปราการขึ้นครับเตยล่าตอนหกทุ่มหกทุ่มครึ่งครับพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าตีสองพอตีสองก็ว่าเป็นตีหนึ่งครึ่งล่าสุดนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งให้นะครับ ได้ถึงหกทุ่มครึ่งครับ เลยมาคลิปนี้มาบอกบรรยากาศให้พี่น้อง นะครับช่วงเดินทางนะครับ ระหว่างเดินทางระหว่างเดินทาง ใกล้ฮอดแล้วครับ ขอบคุณพระเอกตันนะครับ ลงจากเตยล่าเพิ่นก็ซัดยาวให้พอการใช้
จอดเติมน้ำมันอยู่หน่อย แล้วก็ยาวเลย
น้ำมัน ถังหนึ่งอยู่วังหน่อยครับ เต็มถัง เราเติมอยู่ในเมืองอยู่กรุงเทพก็ดีครับเพราะว่าน้ำมันก็จะถูกกว่าที่บ้านเฮาอยู่เพราะว่า ถ้าบ้านเฮาก็ต้องบวกค่าขนส่งมาเพิ่ม ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปกรุงเทพหรือจุดที่ <coughs> ค่าขนส่งไม่เพิ่มนะครับเราก็ได้
ว่า
ค่าน้ำมันที่ ถูกลงมาอีก
แม่น
โอ้พระพระออกมาบิณฑบาตนี่
เศร้า
บ้านไผ่ ศูนย์รวม เดี๋ยวคลิปนี้ นะครับเดี๋ยวไปฮอดโดมนะครับไปโดมกันสิ ถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งอยู่โดมอีกนะครับ เห็นคลิป ตากข้าวบ่อยู่โดมช่วงนี้ ค่ายข้าว ทั้งเฮ็ดหนังค่ายอ้อแล้วมีโดมก็ตากข้าวอีก บรรยากาศยามเช้านะครับ <coughs> อากาศยามเช้า ทุ่งไร่ทุ่งนาก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ จนสิแล้วล่ะครับก็สิเบิดหลายๆเจ้าแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ทาง ช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตาม นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาจะถึง สี่หมื่น ซับนะครับตอนนี้ก็ สามหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยหกสิบ นะครับขาดอีกสี่สิบนะครับก็จะครบ ก็จะครบมา สี่หมื่น Subscribe นะครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่เข้ามา support เข้ามาติดตามนะครับเข้ามา สนับสนุนนะครับ ที่ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ เข้ามาในคลิปทุกๆคลิปนะครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับนะ ครับ ทีมงานก็ออกมาพร้อมกันเมื่อคืนก็แวะเติมน้ำมันอยู่วังน้อยนะครับ ก็เห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็รถตู้อีหล่าก็แวะเข้ามาจอดเข้าห้องน้ำ รถพ่อนนท์ รถอาจารย์บาสน้องเบียร์นะครับ ก็ได้เข้ามาไล่ๆกันนะครับ ก็ได้เห็นอยู่ก่อนที่สิแยกย้ายออกมานะครับ อีหล่าก็สิตอนนี้ก็น่าจะใกล้ฮอดบ้านนะครับ หรือจั่งใดก็จะได้ติดตามเบิ่งคลิปทางของพ่อเอกนะครับเนาะ ทางพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับ หรือว่าเป็นคลิปทีมงานป้าลุงครับ ในคลิปนี้นะครับ อีหล่าก็อาจจะเดินทางกลับฮอดบ้านนะครับ อาจจะเบิ่งคลิปทั้งคลิปพ่อเอกนะครับ หรือว่าคลิปป้าลุง ลุงป้า น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ทีมงานนะครับ อยู่หลังบ้านอีหล่านะครับ มาคลิปนี้ก็นำบรรยากาศช่วงสิเดินทางเข้าไปโดมนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน ผมนะครับก็ อ่า ติดรถมานำพ่อกานต์ชัยนะครับ แล้วจั่งสิค่อยเดินทาง ก็คงจะได้แวะเข้าไปโดมก่อนนะครับ ก็จั่งสิเดินทางเข้ากลับไปกาฬสินธุ์นะครับเนาะ นะครับ อ้าว คลิปนี้ก็นำบรรยากาศการเดินทางมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ มื้ออื่นงานที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ผมก็ห่างจากที่งานที่ร้อยเอ็ดก็สามสิบกว่าโลครับ อื่นก็สิได้ไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งคือเก่านะครับ ขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ขอบคุณ ทุกการติดตามของพี่น้อง เอฟ ซี คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ